สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันตอนค่ำๆพี่น้อง เออ พามาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านสังแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ปลูกอยู่ปลูกกินครับข้างบ้านตามข้างบ้านเฮา เบิ่งนำกันครับผมนี่คือผักบัวหัวหอม ได้ปลูกไว้ข้างบ้านเพิ่นครับ เออที่บ่หลายครับก็ ปลูก ปลูกกินได้ครับพี่น้องนี่ ผักหอมบัวกับ มะเขือครับเพิ่นกำลัง ลงต้นกล้า เนี่ยต้นเก่าเพิ่น ก็เป็นหมากได้กินอยู่ครับ มีหมาก ต้นเก่า กำลังปลูกขึ้นใหม่ครับกำลังลงกล้าต้นใหม่ นี่คือบ้านเฮา ทางภาคอีสานครับต้นพริก นี่คือต้นพริกถั่วก็มีครับถั่ว เออ <laughs> เออเพิ่นต้อง มียาใส่อยู่นั่นล่ะ นี่คือถั่วครับ ถั่วฝักยาว สวนหย่อมครับสวนหย่อมข้างบ้าน นี่คือ ชุมชนบ้านสังแป้นเฮา นี่ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง <laughs> ปลูกอยู่ปลูกกิน พื้นที่บ่หลายแต่ว่าบ่อึดกินครับพี่น้อง เออบ่อึดกินเพิ่นปลูกไว้มีความขยัน นี่ผักกาดดอกกำลัง เป็นดอกแล้วครับ เป็นต้นใหญ่ โอ้ดอกไม้ก็งามๆพี่น้องดอกไม้ดอกอะไรครับนี่ดอกอิหยังนี่
คือดอกส้ม
ส่วนส้มโอ้ส่วนส้มพันธุ์สีแดงสีหยัง เพิ่นเอิ้นสีหยังล่ะ
ส้มสีแดง
สีแดงเนาะสีแดงโอ้กำลังออกดอกครับ อืมคุณแม่น้อยเราปลูกไว้ นี่ต้นหนึ่งบักใหญ่
ตั้งแต่หูฉลุ
เออช่วงออกดอกหลายๆนี่งามคักเพิ่นว่า โอ้นี่มีสมุนไพรอีกเด้อพี่น้องนี่เออสมุนไพรคือยานางครับใส่แกงหน่อไม้ ยอง คุณๆใส่แกงหน่อไม้แกง ขี้เหล็กได้เบิดครับ นี่คือยานาง อยู่หน้าบ้านครับพื้นที่หน่อยๆแต่ว่ากับ ปลูกกิน ปลูกกินได้ครับนี่ ผักหอมบัวครับผมหอมบัว ผักกาดเก็บกินได้ตลอดครับพี่น้อง เอ้า ลูกพี่ตะเลิไปหยังเนาะ เออหาอยู่หากินมาหาซื้อกับเขาวยามมื้อแลง เออตะเลิมาทวง <laughs> พี่น้องบ้านเดียวกันครับ นี่ก็ดอกส่วนส้มกำลังงามคือกันครับ นี่เพิ่นก็ปลูก โอ้ผักอีหยังเนาะกำลังห่อนี่เนาะ โอ้ฮะสสลัดบ่นี่โอ้สลัดกำลังงามครับนี่พื้นที่หน่อยๆครับผมพี่น้อง ก็ปลูกก็ได้กินครับได้กิน ในครอบครัว ปลูกอยู่ปลูกกินครับผม อืมนี่นี่นี่คือ ชุมชนบ้านสังแปนเฮาครับ ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ได้ใส่ ป่นใส่ออมได้ครับ ผักหอมบัว เอิ้นหอมบัวครับบ้านนอกเฮาบ้านภาคอีสาน ครับก็ขอขอบคุณ ทุก การรับชม ทุกกำลังใจ พ่อใหญ่ตาเสนก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขคือกันครับสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ